สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ทำไมผมถึงต้องพูดเสียงแบบนี้ล่ะครับ เพราะว่าวันที่ผมลงวิดีโอนี้คือวันเด็กไงครับ และผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งครับ ผมก็เลยต้องพูดเสียงเหมือนเด็กอย่างนี้
555INFINITY
<laughs> ล้อเล่นนะครับก็ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสทำคลิปพิเศษลงนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่ลงคลิปตามตารางเวลาของผมนะครับแต่ผมจะถือโอกาสนี้ทำคลิปพิเศษคลิปหนึ่งครับซึ่งผมก็อยากจะมาทำอะไรที่เด็กๆทำนะครับ เด็กๆทำคืออะไร คำว่าเด็กๆทำเนี่ยนะครับก็คือสนุกครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับทำเพื่อความสนุกอย่างเดียวครับถ้าคุณเป็นคนแก่ดูวิดีโอนี้อยู่แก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 ่น่าจะรู้นะครับว่าช่วงวัยเด็กนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะย้อนกลับไปมากที่สุดนะครับเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราเล่นสนุกอย่างเดียวไม่ต้องมีภาระอะไรแล้วเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับแต่แน่นอนครับการเวลามันย้อนกลับไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นน้องๆที่เป็นเด็กและดูวิดีโอของผมอยู่นี่นะครับผมขอแนะนำว่าให้น้องๆใช้เวลาช่วงนี้ให้เต็มที่นะครับเพราะเดี๋ยวน้องโตขึ้นมาน้องจะต้องไปมีภาระมีอะไรต่างๆนานามากมายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เล่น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 แล้วก็หาความรู้ไปก่อนนะครับโดยเรื่องที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับแน่นอนนะครับในทุกๆปีนะครับนายกรัฐมนตรีของเราจะต้องให้คำขวัญวันเด็กใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนที่ดูอยู่แล้วรู้ก็เดี๋ยวทำให้พร้อมผมเลยก็ได้นะครับและสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้นะครับก็คือท่องคำขวัญวันเด็กพันรอบครับ ก็เรียกได้ว่ายากเอาการเลยนะครับก่อนที่ผมจะไปท่องนะครับถ้าเพื่อนๆรู้ว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรเขียนคอมเมนต์ด้านล่างตอนนี้เลยนะครับผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆจะรู้กันหรือเปล่าอย่าโกงนะครับไม่ใช่ฟังผมพูดก่อนแล้วค่อยมาเขียนคอมเมนต์นะครับผมก็อยากรู้เพื่อนๆรู้หรือเปล่าถ้าไม่รู้ก็เขียนไม่รู้ไปเลยนะครับมาครับผมพากไปเยอะแล้วผมจะเริ่มพูดคำขวัญวันเด็กพันรอบเลยดีกว่านะครับเอาใจช่วยด้วยนะครับให้ผมทำสำเร็จนะครับตรงนี้ผมแนะนำให้นั่งดูผมนิดนึงนะครับอย่า skip ไปด้านหลังเลยนะครับมันมีอะไรทีเด็ดแน่นอนนะครับในระหว่างที่ผมท่องคำขวัญวันเด็กพันรอบนะครับโอเคครับผมก็เริ่มแล้วครับ 1 2 3 คออำคำขอวออะยอขวัญวออะนอสระเอดอเด็ก เลข8กอไก่คำขวัญวันเด็ก คำขวัญวันเด็กแล้วก็พันรอบตัวเลยครับ พันรอบตัวด้วยเชือกฟางด้วยครับ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับผมก็ท่องคำขวัญวันเด็กพันรอบได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ยมุกนี้เข็มขัดสั้นเลยเด้
เฮ้ยอะไรเข็มขัดสั้นวะ
ก็คาดไม่ถึงไงฮะ
เอ้ยเปล่าว่าเข็มขัดยาวว่ะ
อะไรเข็มขัดยาวอะ
ก็เกินคาดไง <laughs> คือใครจะด่าผมนี่อย่าพึ่งนะครับเพราะผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าวันนี้ผมจะไปทำอะไรที่แบบเป็นเด็กๆครับทำโดยไม่คิดทำโดยเอาสนุกอย่างเดียวครับ <laughs> ก็เนี่ยแหละครับผมก็เลยมาท่องของวันเด็กพันรอบตัวด้วยเชือกฟางเนี่ยครับ ยังไงใครจะเอาไปโชว์เพื่อนก็ได้นะครับเฮ้ยแล้วท่องคำขวัญวันเด็กพันรอบได้จะดูเปล่าแล้วก็ทำให้ดูเลยครับ <laughs> บ้าจริงความสนุกผ่านไปแล้วเรามาเอาสาระกันดีกว่านะครับซึ่งคำขวัญวันเด็กปีนี้นะครับก็คือเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงนะครับ ก็เรียกได้ว่านายกของเราท่านนี้ก็ทำอะไรเกี่ยวกับความมั่นคงมั่นคงตลอดนะครับขนาดคำขวัญวันเด็กยังมีคำว่าความมั่นคงเลยนะครับผมว่าประเทศเราก็คงจะมั่นคงอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับยังไงวันเด็กปีนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนเที่ยววันเด็กให้สนุกนะครับเพราะมันเป็นโอกาสที่น้องๆจะได้ทำอะไรที่บางทีผู้ใหญ่อย่างเราก็ไม่มีโอกาสได้ทำเช่นไปนั่งเครื่องบินรบหรือนั่งเก้าอี้นายกอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็เต็มที่กับมันนะครับวันเด็กเดี๋ยวพอคุณโตมามันก็จะไม่ใช่วัยของคุณที่จะมาเที่ยววันเด็กแล้วนะครับ
อ๋อแล้ววันนี้ผมมีคำขวัญผู้ใหญ่มาฝากด้วยนะครับ วัดไม่เข้าเหล้าไม่ขาด บาทไม่ใส่เล่นแต่ไลน์กับเฟซโจรปล้นให้เมียสู้รถตู้ให้เมียขึ้น ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ
เที่ยวให้สนุกหมั่นใส่ใจหาความรู้และโตขึ้นเป็นเด็กที่ดีของชาติไทยนะครับยังไงวันนี้ก็สุขสันต์วันเด็กนะครับสวัสดีครับโอ้ยพันรอบเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยอ้อย